Hello, good morning, my lovely students. Welcome back with Teacher Fai, and you are going to study English again. Good morning on our Monday. Good morning on our Monday. Today, again, we're going to study in our book. สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะเด็กๆอนุบาลสามทุกคน วันนี้นะคะกลับมาเรียนภาษาอังกฤษกับ Teacher Fai อีกแล้วเนาะ เราจะกลับมาทำในหนังสือกันนั่นเอง Alright ทีนี้นะคะในหนังสือเราเนาะ วันนี้เราก็จะทำบทถัดไป So we're going to do the the next unit. อ่ะ Alright, so if you are ready, you say yes. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Okay, very good. If you are ready, so let's go. เราไปเริ่มกันเลยค่ะ Let's start with page number thirty-five. อ่ะครั้งที่แล้วนะคะเราเรียนเกี่ยวกับ greeting หรือการทักทายเนาะอ่ะการทักทาย hello, good morning, good afternoon, good evening, good night ยังจำได้ไหมเอ่ยอ่ะพอบทนี้นะคะจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับ my house อ่ะเป็นการเรียนเกี่ยวกับ my house แต่จริงๆแล้วนะคะเด็กๆ my house เด็กๆเรียนกันไปแล้วยังจำได้ไหมเอ่ยเป็นในใบงานอ่ะเราเรียนกันไปในใบงานและ teacher ก็สอนไปแล้วด้วยอ่ะส่วนประกอบต่างๆของบ้านก็เรียนไปแล้ว ห้องต่างๆในบ้านเราก็เรียนไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะในการทำในหนังสือถือว่าเป็นการเป็นการทบทวนนั่นเอง Alright, okay, so let's start with page thirty-five. In page thirty-five เขาบอกว่าเขาให้เราทำอะไรคะ Trace the dotted lines to complete the picture. ให้เรานะคะเขียนตามรอยปะวาดรูปตามรอยปะแล้วก็จะกลายเป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบของเรานั่นเองอะแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะต้องอ่านออกเสียงนะคะคำศัพท์ต่างๆเนาะแล้วหลังจากที่อ่านออกเสียงเสร็จปุ๊บให้เด็กๆโยงค่ะ โยงคำเนาะโยงคำให้คู่กับสิ่งของสิ่งนั้น หรือว่าชิ้นส่วนของบ้านส่วนนั้น อย่างเช่นเรามาดูไปทีละคำค่ะคำแรกเอานิ้วชี้ไปที่คำแรกค่ะ ออกเสียงพร้อมกัน window window window. What does that mean? Window means หน้าต่าง Windows หมายความว่าหน้าต่างนั่นเองอ่ะหน้าต่างอยู่ไหนเด็กๆก็โยงลงไปเลยค่ะ ถัดมาค่ะ ข้างๆกันอ่ะออกเสียงตาม teacher นะคะ roof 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 R O O F roof หมายความว่าหลังคา ถัดมาค่ะ ถัดมาคำฝั่งซ้ายเนาะคำฝั่งซ้ายคือคำว่า wall ออกเสียงตามนะคะ wall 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 W A L L wall หมายความว่าผนังนั่นเองอ่าผนังบ้านอยู่ที่ไหนเราก็โยงไปเลย ถัดมาค่ะอีกฟากหนึ่งเนาะ อันนี้ D O O R D O O R เราออกเสียงว่า door door หมายความว่า ประตูอ่าประตูอยู่ไหนโยงลงไปเลยค่ะ สองคำสุดท้ายเรามาดูฝั่งซ้ายก่อน คำนี้ G A T E G A T E อ่ะชี้ลงไปค่ะ แล้วอ่ะออกเสียงตาม teacher นะคะ gate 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 หมายความว่าประตูหน้าบ้านอะประตูรั้วเนาะให้เราโยงไปเลย gate หมายความว่าประตูประตูใหญ่ประตูรั้วอ่ะถัดมาค่ะคำสุดท้าย F E N C E F E N C E เราออกเสียงว่า fence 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 หมายความว่ารั้วบ้านนั่นเองอ่า fence หมายความว่ารั้วบ้าน รั้วบ้านอยู่ตรงไหนเราก็เราโยงไปเลยค่ะ หน้านี้มีแค่นี้เนาะ ให้เราวาดรูปตามรอยปะแล้วก็โยงเส้นให้ถูกต้องนะโอเค very good. Go to the next page ไปหน้าถัดไปเลยค่ะ โอเค go on to the next page. Page นี้เราก็ยังอยู่ที่เรื่องเดิมนะคะ เกี่ยวกับ my house หรือว่าบ้านของฉันนั่นเองเนาะ แต่ว่าในหน้านี้นะคะเราจะมาเริ่มทบทวนความรู้เดิมนะคะ เกี่ยวกับ parts of my house ห้องต่างๆ หรือว่าส่วนห้องต่างๆของบ้านของฉันนั่นเองอ่ะในรูปนะคะเรามาดูในรูปกัน มีทั้งหมด สี่ ห้องด้วยกันในบ้านหลังนี้อ่ะในบ้านหลังนี้มีทั้งหมด สี่ ห้องด้วยกัน เรามาอ่านทบทวนไปทีละคำพร้อมๆกันค่ะ Number one รูปเด็กผู้ชายกำลังอาบน้ำอยู่ คือห้องอะไรนะ ห้องห้องน้ำ ห้องน้ำในภาษาอังกฤษเราออกเสียงว่า bathroom bathroom ห้องน้ำค่ะ ถัดมาเด็กผู้หญิงกำลังนอนหลับอยู่เลยต้องเป็นห้องอะไรแน่นอน ห้องนอนอ่ะ ห้องนอนออกเสียงว่า bedroom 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 ห้องนอนนั่นเอง ถัดมาค่ะ ห้องครัว ห้องครัวเราออกเสียงว่า kitchen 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 อ่า kitchen หมายความว่าห้องครัว ห้องสุดท้ายค่ะ น่าจะเป็นคุณพ่อหรือเปล่าอ่ะ father father อยู่ห้องอะไรคะกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ น่าจะเป็นห้อง ห้องรับแขกเนาะ มีโซฟาอ่ะห้องรับแขกในภาษาอังกฤษเราออกเสียงว่า living room living room Living room ห้องรับแขกค่ะ ทีนี้เราจะต้องมาดูทำข้างล่างอ่ะมาดูข้างล่าง สี่ข้อข้างล่างนะคะ เขาให้เราดูว่าใครแต่ละคนเนี่ยทำอะไรอยู่ที่ห้องไหนบ้างอ่ะ for example number one ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า mother mother ก็คือคุณแม่ mother is cooking cooking หมายความว่าทำอาหาร mother is cooking in the เราควรจะอยู่ในห้องไหนดี mother ดูในรูปค่ะ mother กำลังทำอาหารอยู่ในห้อง ห้องครัวอ่ะ ห้องครัวภาษาอังกฤษคือ kitchen เพราะฉะนั้นให้เด็กๆเติมคำว่า kitchen ลงไปได้เลย โอเค alright the next one อ่ะ อีกสักหนึ่งข้อ example อีกสักหนึ่งข้อ ข้อนี้เราออกเสียงว่า sister sister is sleeping in the dot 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 sister น่าจะเป็นเด็กผู้หญิงอ่ากำลัง sleeping sleeping หมายความว่านอนนั่นเองยังจำได้ไหม sleep แปลว่านอนเนาะ in the น่าจะนอนอยู่ที่ห้องอะไรคะ ห้องนอนนั่นเอง เราก็ใส่คำว่า bedroom ลงไป แค่นี้เลยง่ายมาก โอเค alright ข้อ สาม แล้วก็ข้อ สี่ number three and number four you do it by yourself ให้เด็กๆ กลับไปทำด้วยตัวเองนะคะ โอเค let's go to the next page ไปหน้าถัดไปเลยค่ะ Alright, so for today that's all. วันนี้นะคะ วันจันทร์เราจะเรียนกันไปก่อน สอง หน้าเนาะอ่าใน สอง หน้านี้นะคะ ให้เด็กกลับไปทำให้ถูกต้อง โอเคไหมคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ท่องจำคำศัพท์ parts of my house ส่วนประกอบต่างๆ เกี่ยวกับบ้าน แล้วก็ rooms in my house ห้องในบ้านของฉัน เราจะต้องจำให้ได้ โอเคไหมเอ่ย อ่ะ เอาสองหน้านี้ก่อนเนาะ อีกสองหน้าถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนต่อกันอีกทีวันพุธเนาะ เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์ใหม่อีกแล้ว อ่ะ เราอาจจะต้องใช้เวลาในการจำ เพราะฉะนั้น see you on Wednesday เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพุธค่ะ Goodbye.